สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะมาขยายกระถางต้นมะกรูดกันนะคะ อันดับแรกก็มีดินก่อนนะคะ กับเศษใบไม้ ที่ผุพังแล้วนะคะ เอามาผสมกับดิน แล้วก็กากมะพร้าวแช่น้ำไว้ หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่เราจะขยาย
อ่ะ แล้วน้ำมันเอาไหมเนี่ย
ไม่
แล้วทำไมอ่ะ
เราเททิ้งนะคะ เพราะว่ามันมีสารไทนินมันจะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ
เลยใส่นุ่นได้ไหมหมด
เนี่ยราดไปตรงดินก็ได้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ไม่ใส่ถุงมือเลยเหรอ อันนี้ยายจะขยายต้นอะไรบ้างคะ
ต้นมะกรูดกับต้นพริกค่ะ พริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนนะคะ จะเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ
เอาใบไม้รองก่อนดิ
นี่ไง ช่วยหน่อย
ช่วยทำอะไร
ช่วยจับกระถาง
<laughs>
ช่วยจับกระถาง
สักครู่นะคะ อุ๊ย อุ๊ย เนี่ยต้นตายหมด โอ้ย อย่าแต่สรรหาทำอะไรแปลกอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ถ้าขนาดนั้นแม่ก็ดึงต้นมันออกมาเถอะ
เออ
โอ้ย
นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะทุกคนว่ามันมีอะไร
รวดเร็ว
ไม่ใช่อ่ะ
ทำอะไรมันนะอ๋อ เดี๋ยวลากก็ลงไปดินมัน อุ้ย ใส่กระถางใหญ่นี่ว่าลืม พริกจะใส่กระถาง <laughs> เออก็เปลี่ยนใหม่ เฮ้ย
เอาง่ายๆแม่ดึงต้นมันออกมาเลยนะนะ ทุกคนคะ ทุกคนคิดเห็นว่าไงคะ
มะกรูด อ่ะ อืมแค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนั้นจะใส่ ต้นพริก
ใส่ปุ๋ยลงไปก่อน ก่อนที่จะเอาดินโปะมันน่ะ มันจะได้ซึดูดซึมเร็วๆค่ะ
ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยขี้วัวไงคะ
ไม่มีค่ะ
อ้าว
ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะใส่เยอะเดี๋ยวมันตายก่อนนะคะ อืม
และอันนี้ก็คือต้นพริกที่เราจะขยายพันธุ์กันนะคะ ใช่ไหม
อืม เอาเก็บถุงไว้ เนี่ยเวลานั่นนั่นเหมือนต้นนู้นน่ะ เก็บกินเลยไม่ต้องเอาลงดิน อูด เห็นไหมเขาใส่ กระถางใหญ่ๆโอ้โหแทบเป็นถุงนะ
อันนี้คือต้นเก่านะคะ
กระถาง เล็กกว่านี้อีกต้นเบลอเลยเห็นไหม
ทำไมแม่ไม่เด็ดกินบ้างอะ
แล้วก็เอาอะไรมาโรยข้างบนเนี่ย ใบไม้
หญ้าไง โปะไว้เวลารดน้ำดินจะไม่กระจาย
ใบไม้เลย
ปกติเขาจะใช้ฟางกันไง
ฟางเราถุงใหญ่ๆมันหายไปไหนหมดวะ
แล้วไม่มีฟาง เราก็ไปหาพวกเศษไม้กิ่งไม้มาปิดคลุมหน้าดินไว้นะคะ ทุกคน เพื่อที่ว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้นะคะ ดินจะไม่ได้กระจายออกนะคะ แล้วก็จะคุมความชื้นในดินด้วย ให้มันชุ่มชื้น
โตแล้ว
นั่นไง ตรงนู้นไง นั่นน่ะใต้นั้นน่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะขยายต้นพริกกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นมะกรูด หล่นอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> รอไปติดตามดูในคลิปได้นะคะ มีช็อตเด็ดอะไรก็ ดูกันไปนะคะ ทำไมไม่ขยับออกห่างๆหน่อยล่ะ รากขาดหมดแล้ว
ถังมันเล็กว่ะ
เท่ากับกระถางต้นไอ้นั่นน่ะฟิโลหูช้างอ่ะยายกระถางเนี้ยเนี่ยเท่ากับอันข้างหลังแม่
ฉีดปุ๋ยฮอร์โมนเดี๋ยวก็ มันลงดินมันไม่งามแล้วก็ใส่กระถางสิเออ มันไม่อยากงามก็ใส่กระถางไป นี่มันกำลังงามนี่ จะได้กินป่ะเนี่ยกระถางมันน้อย รากมันใหญ่เหมือนกันนะพี่กะ
ตอนนั้นยังติดเลย
ติดอยู่แต่มันจะได้กินป่ะ
แทนที่จะรดน้ำก่อนนะแล้วก็ค่อยคลุมความชื้นมันจะได้อยู่ในนั้น
โอ้ยดินก็เปียกแฉะอยู่แล้ว
วางไว้ร่มๆเลย ต้องให้มันฟื้นก่อนเพราะว่าเวลาเปลี่ยนกระถางอ่ะมันจะเหี่ยวเฉานะคะ เราก็ต้องวางไว้ก่อน วางไว้ในที่ร่มแดดลำไรนะคะ เพราะถ้าเราปลูกเสร็จแล้วเราเอาออกแดดเลยอย่างนี้ใบจะเหี่ยวค่ะทำให้ต้นไม้ตายได้ <laughs> แล้วก็ใบ ใบแมงลักนะคะถ้าเวลามีดอกอย่างนี้เราก็ต้องเด็ดออกนะคะ ไม่งั้นต้นมันจะแก่ เราต้องเด็ดออกนะคะต้องขยันเด็ดนะคะ เด็ดทิ้งได้เลยค่ะไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะเวลาเรากินเรากินใบอยู่แล้วนะคะ นอกจากว่าเวลาเราจะเพาะพันธุ์ ต้นเม็ดนางรักนะคะเราก็ถึงจะปล่อยดอกให้แก่ นี่นะคะเด็ดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ดอกนี้นะคะ เด็ดทิ้ง ไม่ต้องไปเสียดายมันนะคะ
อืมอย่าสูนให้ดม
นี่ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เวลาเราเด็ด เด็ดดอกออก มันก็จะงามอย่างนี้เลยค่ะ แดดจะแรงหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้วค่ะ จะสี่โมงแล้ว เดี๋ยวเราติดตามกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ขยายสองต้นนี้เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ